อืม
อืม
นั่นน่ะน่ะเห็นไหมเขาคาบอยู่
วาวุ่นดีครับนะจากพี่เดชนะคะ
แต่เราเห็นตอนคาบขึ้นฝั่งอ่ะเราเห็นเป็นคล้ายๆเฮีย เฮียตัวเล็ก ตัวใหญ่กินตัวเล็ก เห็นไหมคะน่ะปากเขาวับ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 อยู่สีขาวๆอ่ะเขากำลังกินอยู่
พี่แมวหรือพี่แตน
โอ้นกนกนก นกขายาวๆเห็นขายัง
เออเออ
นั่นน่ะใช่ไหมใช่นกไหม
เห็นไม่ชัดอ่ะ
แต่ว่าตอนคาบขึ้นไปมันไม่ใช่นกมันเหมือนเฮีย
<clears throat>
แต่ว่าเห็นขาอยู่เห็นไม่ชัด
พี่แมวหรือพี่แตนลงไปดูก็ได้ว่าเขากินอะไร
บัว ผู้ใดบอกนี่
พี่ภาค
พี่ภาคพี่ภาคไปเบิ่งให้แน่
เออ พี่ภาคไปดูให้หน่อยเนี่ยไม่ว่างถือโทรศัพท์กันทุกคนเลยเนี่ย
แต่ว่าขาขาเป็นนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมที่ยืดคอขึ้น นั่นน่ะ
เอ้ยนกนกเปล่า
นกหรือ นกหรือว่า
บางบางทีไอตัว
มันขาเหลืองๆนะ
ตัวเฮียเขาก็ท้องขาวนะ
เออตอนลากขึ้นไปมันเหมือนเฮียตัวเล็กแต่ว่าตอนนี้เห็นขาแวบๆเหมือนขานก แต่ขานกเป็นสีดำนะ
แต่ว่าเท้าเขาถุงเท้าเขาสีขาวนะ
เนี่ย โอ้ยไม่ดูละ
เอ้ยเนี่ยยกขึ้นอีกแล้วพี่แมว
ดูปลาดีกว่านะคะเพื่อนๆรอคนเล่นน้ำกับบ่มีไก่หน่อยวะไก่หมอออกกำลังร่างกายอยู่หลังสวนบอกไก่หน่อยแต่ว่าหมาเห่าเด้อ <laughs>
นั่นพี่แมวก็คาบออกมาแล้วนะ หนูเห็นไม่ชัดอ่ะ สวัสดีค่ะ พี่ยายนุชเป็กแฟร์ยัง หรือยัง เพิ่งตื่นห่วย คุณนายตื่นสายที่น่ะ ทุกคนดูว่าเขาคาบอะไรนะทุกคน อืม กล้องมันขยายได้แค่เนี่ย ภาพมันแตก
นกอีหยังบินอยู่เทิงฟ้าก็สิมาโง่ให้เฮียกินแท้ฮะ
บินบนฟ้าอะไรพี่แมวเขาเดินสวนทางกันอยู่เด้ล่ะ
เออนั่นน่ะบ่รู้จักหลบหลาย
มั่นใจเต็มที่ไงว่าเขาไม่กินกัน
เห็นเป็นขาสีเหลืองๆอ่านกเห็นแล้ว
ดีจ้าแอดมินนะคะ
นก ตีนตั้งสามงามสี่งาม
เออ
นั่นนะนก
โอ้นกกระสาฉัน
นกเสร็จไปตัวหนึ่งแล้ว ตอนเช้า มื้อเช้า นั่นแหละอยากย่างย่องย่องว่าเป็นตัวย่างริมคลองนี่บ่
วันนี้ปลาเยอะใช่ค่ะ พี่ยายนุชดูดิทั้งปลาทั้งเฮียอยู่ข้างบนน่ะ เฮียเขาหม่ำหม่ำนก
น่ะเห็นขาแล้ว ขานก โอ้ยแต่สงสารแท้ ห้ามยืนอยู่ริมฝั่งเด้โฉบเอากลางคลองขึ้นมือนั่นน่ะนั่นเด้เห็นปะ ดึงออกมาละ นก กฎธรรมชาติเนาะ เนี่ยบินบินอยู่อย่างเงี้ยยังให้เขากินได้
อืม
เราไม่เห็นตอนเขาจับได้เนาะ
อะไรนั่นตัวใหญ่แท้เฮียค่ะ
กำลังกินนกอยู่
เฮียเขากินนกค่ะพี่ยายนุช กินนกขาวๆที่มันบินไปบินมานี่แหละ
ปลา ปลาบึกพอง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  <laughs> สวัสดีค่ะพี่ภาค
ปลาบอกพองๆใช่ไหม
เออ ปลาบอกพองพองพอง เฮียกินนก